ครับ สวัสดีครับ วันนี้กองบรรณาธิการมหานครข่าวมาทำคลิปนะครับ เป็นเรื่องราวในอดีต ซึ่งเคยตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์บางกอกรีคอร์เดอร์ของหมอบัตเล นะฮะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่ 3 รัชกาลที่ 4 นะครับ พศก็ราวๆ 2400 ก็แล้วกันนะผมเอากลมๆนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาเล่าเรื่องอะไร นะครับ ให้ FC รอติดตามนะครับ ครับวันนี้ก็นำเรื่องราวที่ตีพิมพ์ในหนังสือจดหมายเหตุบางกอกรีคอร์เดอร์ นะครับ ซึ่งตีพิมพ์เมื่อคริสตศักราช 1844 นะครับ หรือตรงกับพศ 2387 ก็เป็นข่าวราคากำปั่นไฟนะกำปั่นไฟนี่ก็เป็นเรือชนิดหนึ่งนะครับ สมัยโบราณนี่ก็จะเป็นเรือกำปั่น แล้วก็ใช้ แรงลมก็มีเรียกว่าเรือสำเภาอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าพอมีการ ใช้เครื่องจักรนะเป็นเตา ในการที่จะต้มน้ำนะเพื่อที่จะปั่น เนี่ยก็เลยเรียกว่าเรือกำปั่นไฟ ในเนื้อข่าวก็เขียนว่าในเมือง กาลกัตตานั้นมีพ่อค้าพวกหนึ่งคิดปรึกษากันว่าจะซื้อเรือกำปั่นไฟหลายลำสำหรับจะได้ จ้างเข้ารากเรือในแม่น้ำคงคา คิดพร้อมกันแล้วก็จึงจัดแจงให้พ่อค้า 2-3 คนไปเที่ยวสืบราคากำปั่นไฟด้วยใครอยากจะรู้ว่าจะซื้อกำปั่นไฟเนี่ย เข้ารากเรือนั้นเนี่ยจะมีกำไรหรือไม่มีกำไร ครั้นถึงปีเถาะเดือนยี่นั้นพ่อค้า 2-3 คนนั้น สืบได้ราคาแล้วก็เอาราคามาบอกแก่พ่อค้าทั้งปวง ราคากำปั่นไฟนั้นเราจะว่าต่อไปนี้ ความว่ามีกำปั่นไฟลำหนึ่งยาว 90 ศอก กว้าง 15 ศอก ใช้เครื่องไฟเป็นกำลังม้าได้ 120 ม้า กำปั่นนั้นมีห้องสะอาดที่สำหรับ เดินสารอาศัยหลายห้องน่าจะ คนโดยสาร นะอาศัยได้หลายห้อง และจะ บรรทุกสิ่งต่างๆได้ถึง 2,188 หาบ และกำปั่นลำนั้นซื้อมาแต่เมืองอังกฤษ เป็นแต่ตัวไม้นะยังไม่ได้ต่อเป็นกำปั่น ทั้งซื้อไม้ทั้งจ้างบรรทุกไม้มาแต่เมืองอังกฤษนั้นเป็นราคาถึง 28,000 รูเปีย ราคาจ้างทำอีก ราคาค่าจ้างทำกำปั่นไม้ที่ซื้อมาแต่เมืองอังกฤษนั้นเป็นเงินจ้างถึง 2,500 รูเปีย ราคาที่ซื้อไม้และราคาที่จ้างต่อไม้ที่ซื้อ ใน เมืองกัลกัตตา ใส่อีก เป็นเงินถึง 10,000 รูเปีย ราคาเครื่องไฟสำหรับกำปั่นลำนั้นเป็นราคาซื้อถึง 30,000 รูเปีย เอาเป็นว่าผมสรุปว่าทั้งค่าของค่าจ้างสารพัดเนี่ยนะ รวมแล้ว เรือกำปั่นไฟหนึ่งลำเนี่ย ลำละ 70,500 รูเปีย โดยใน การอัตราแลกเปลี่ยนสมัยนั้นนะ รูเปียหนึ่งแม้จะคิดเป็น3สลึงเงินไทย ก็หมายความว่า 70,500 รูเปียก็คิดเป็นเงินบาทไทยได้ถึง 52,875 บาท อีกอย่างหนึ่งคนสืบราคาก็บอกว่าปีหนึ่งจะต้องเสียเงินอีกปีละ 39,500 รูเปีย เป็นหรือคิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ 29,625 บาท คือค่าจ้างซ่อมแปลง นะฮะ คือค่าจ้างนายกำปั่นดูแลลูกเรือ ค่าซื้อเสบียง อาหารการกิน คือ ยังมีซื้อฟืนที่ใส่ไฟบ้าง ราคาที่ว่ามานี้ก็เป็น ราคากำปั่น ลำหนึ่งนะฮะ ก่อนอื่นเรามาเทียบสัดส่วนเป็นภาษาสมัยปัจจุบันก็แล้วกัน ในนี้บอกว่า 90 วา ยาว 90 วา 1 วาก็เท่ากับ 4 ศอกหรือเท่ากับ 2 เมตร 90 วาก็เท่ากับ 45 เมตร ส่วนความกว้าง 15 ศอก ก็หมายถึง กว้าง 7.5 เมตร เอาเป็นว่าเรือลำนี้ยาว 45 เมตร กว้าง 7 เมตรครึ่ง ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับรถไฟฟ้าสีชมพูก็แล้วกันนะ ข้อมูลของรฟม.ก็บอกว่ารถไฟฟ้า สีชมพู 1 ขบวนมีความยาว 50 กว่าเมตร ความกว้างของ ตัว รถ ประมาณ3 เมตรกว่าๆนั่นก็หมายความว่าเอาเป็นว่ารถไฟฟ้าสายสีชมพู 1 ขบวน นะมาวางคู่กัน2เรียกว่า2ลำก็แล้วกันเนาะก็จะ ขนาดก็ประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งถ้าเทียบราคาสมัยนั้นกับสมัยนี้ก็แล้วกันนะโดยผมเทียบไปเทียบมา เทียบกับราคาข้าวสารชั้นดีที่หนังสือพิมพ์บางกอกรีคอร์เดอร์ลงไว้ว่า ข้าวสารดีเกวียนละ97 บาท นะครับซึ่งถ้า97 บาทเท่ากับ1เกวียน เนี่ยนะลองเอาไป หารกับ 52,875 บาทเนี่ยก็จะ ต้องใช้ เงินจากการ ขายข้าวสารเนี่ยประมาณ545เกวียน ผมไปดูง่ายๆนะ เอาราคาข้าวหอมมะลิในตลาดปัจจุบันเนี่ย เขาขายกันละ ข้าวสารกิโลกรัมละ40 บาท ถ้าข้าวสาร1กิโล40 บาท 1 ตัน 1,000 กิโลก็ราคา 40,000 บาท นะครับ ผมตี1เกวียนเป็น1ตันก็แล้วกันนะ เอา 40,000 คูณ545 เกวียนหรือว่า545 ตันจะเป็นเท่าไหร่ ก็ตกราว21 ล้าน คราวนี้เรามาเปรียบเทียบราคาเรือประมงผมดูมาจากอินเทอร์เน็ตนะออกตัวไว้ก่อน ราคาต่อเรือประมงมือหนึ่งเนี่ยเขาก็ประมาณ30 ล้าน ถ้าขายมือสอง ก็5 ล้านก็มีนะ ก็เอาเป็นว่า ราคาเรือประมงลำหนึ่งก็แล้วกันถ้าเทียบสมัยนี้นะครับ ครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับซึ่งคลิปต่อไปจะนำเสนอในเรื่องอะไร นะให้ FC รอฟังต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ